สวัสดีครับ วันนี้พวกผมจะนำเสนอเรื่องของประเด็นปัญหาสาธารณะในชุมชนตะกาดเง้าครับ
1ประเด็นปัญหาน้ำเน่าเสียทิ้งเศษอาหารลงในคลอง การปล่อยน้ำจากการซักล้างปล่อยลงสู่แม่น้ำ 2. สถานการณ์ปัญหาน้ำเน่าเสีย ลักษณะของปัญหาน้ำเน่าเสีย ตำบลตะกาดเง้า ประชาชนในพื้นที่ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ได้แก่กุ้งขาว ปลากระพง หอยนางรม เป็นต้น การทำการเกษตรเพาะ และรวมไปถึงการทำประมงเรือเล็กและประมงพื้นบ้าน อย่างไรก็ตามชาวบ้านในพื้นที่นี้ต้องเผชิญกับปัญหาหลายด้าน ที่ส่งผลกระทบต่อผู้อยู่อาศัยในเขตชุมชนของพวกเขา ปัญหาน้ำเน่าเสียได้แก่ ปัญหาทิ้งเศษอาหารลงในคลอง ปัญหาการปล่อยน้ำจากการซักล้าง ปล่อยลงสู่ในแม่น้ำ
ปัญหาที่พบนะคะ 1. ปัญหาทิ้งเศษอาหารลงในคลอง ในเขตชุมชนปากน้ำแขมหนู เป็นพื้นที่ที่อยู่ในคลอง ซึ่งเป็นปัญหาที่พบได้เห็นได้ชัดก็คือการทิ้งขยะ ลงในคลองอยู่เป็นประจำค่ะ เช่น กล่องโฟม เศษอาหารหรือเศษขนม ขวดน้ำ ถุงพลาสติก ทำให้เกิดปัญหาน้ำเน่าเสีย มีขยะอยู่เป็นจำนวนมาก ผลกระทบนะคะ น้ำเน่าเสียรวมถึงการเสื่อมโทรมของสิ่งแวดล้อม การเกิดโรคจากการใช้น้ำไม่สะอาด และผลกระทบต่อสัตว์น้ำในแหล่งน้ำต่างๆ 2. ปัญหาการปล่อยน้ำจากการซักล้าง อาคารบ้านเรือนส่วนใหญ่ปล่อยน้ำเสีย เช่น การปล่อยน้ำจากการซักผ้า ทำให้ผงซักฟอก ปกคลุมน้ำและสัตว์ตัวเล็กๆ ที่อาศัยอยู่ในลำคลอง จึงทำให้ออกซิเจนในอากาศไม่สามารถละลายน้ำได้ ทำให้น้ำเน่าเสียและสัตว์น้ำก็ตายลง ผลกระทบนะคะ ระบบบำบัดน้ำเสียทำงานอย่างไม่มีประสิทธิภาพ อาจทำให้น้ำไหลออกมาจากการบำบัด และมีสารพิษ น้ำท่วมขังเป็นเวลานาน อาจกลายเป็นแหล่งสะสมของแบคทีเรียและเชื้อโรคค่ะ
การแก้ไขปัญหาที่ผ่านมาเมื่อวันที่ 31 มกราคม 2565 องค์การบริหารส่วนตำบลตะกาดเง้าได้จัดกิจกรรมคืนฝั่งสวยและขยะ ณ บริเวณชุมชนแม่น้ำปากน้ำแขมหนู ซอย 3 4 และ 5 โดยมีนายเมธีรัตนสุวรรณ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะกาดเง้า เป็นผู้นำในการดำเนินกิจกรรมร่วมด้วยคณะผู้บริหารพนักงาน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำหมู่บ้าน ผู้นำชุมชน และประชาชนในพื้นที่ แนวทางการดำเนินการกิจกรรม 1. การสำรวจพื้นที่และวางแผน ก่อนเริ่มกิจกรรม ทีมงานองค์กรบริหารส่วนตำบลตะกาดเง้าได้ทำการสำรวจพื้นที่เพื่อกำหนดจุดที่มีปริมาณขยะสะสมมากที่สุด เช่น บริเวณชายหาด ป่าชายเลน และพื้นที่กระแสน้ำพัดพาขยะสะสม 2. การจัดเตรียมอุปกรณ์ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกคนได้รับอุปกรณ์ที่จำเป็น ต่อการเก็บขยะ เช่น ถุงมือป้องกัน ถุงขยะขนาดใหญ่ อุปกรณ์คีบขยะ รถเข็น และอุปกรณ์ขนย้ายขยะ 3. การลงมือเก็บขยะ เมื่อเริ่มกิจกรรมอาสาสมัครทุกคนร่วมกันเก็บขยะตามจุดต่างๆ โดยแยกประเภทขยะ เพื่อให้สามารถนำไปทำจัดหรือรีไซเคิลได้อย่างเหมาะสม ขยะพลาสติก เช่น ขวดน้ำ ถุงพลาสติก และเศษโฟม ขยะอินทรีย์ เช่น กิ่งไม้ เศษใบไม้ และเศษอาหาร ขยะอันตราย เช่น ขวดแก้วแตก และเศษเหล็ก ขยะจากทะเล เช่น อวนเก่า เชือก และเศษขยะที่กระแสน้ำพัดมาขยะเหล่านี้ถูกรวบรวมและคัดแยกเพื่อนำไปจำกัดอย่างถูกวิธี
ขยะออกจากพื้นที่ หลังจากเก็บขยะเสร็จ ขยะทั้งหมดถูกขนย้ายจากพื้นที่โดยรถบรรทุกของอบต.และนำไปทิ้งในจุดกำจัดขยะที่กำหนดไว้ ซึ่งการดำเนินงานตลอดทั้งวันสามารถเก็บขยะได้มากถึง 6.5 ตัน ผลลัพธ์และประโยชน์ที่ได้รับ กิจกรรมคืนฝั่งสวยไร้ขยะ นอกจากจะลดปริมาณขยะตกค้างในทะเลและชายฝั่งแล้ว ยังส่งผลดีในหลายด้าน เช่น ช่วยฟื้นฟูระบบนิเวศทางทะเล การกำจัดขยะที่ตกค้างในทะเล ช่วยคืนที่อยู่อาศัยให้กับสัตว์น้ำ ป้องกันอันตรายที่เกิดจากขยะพลาสติก ซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อสัตว์ทะเล เช่น เต่าทะเล ปลา และนกทะเล ที่มักเผลอกินเศษขยะเข้าไป สร้างจิตสำนึกในการรักษาสิ่งแวดล้อม การมีส่วนร่วมของประชาชนในกิจกรรมทำให้เกิดความตระหนักถึงปัญหาขยะทะเลและกระตุ้นให้ทุกคนหันมาให้ความสำคัญกับการทิ้งขยะให้ถูกต้อง ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ชายหาดที่สะอาดขึ้นดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเยือนมากขึ้น ส่งผลดีต่อเศรษฐกิจของชุมชน
ข้อจำกัดและอุปสรรคที่ผ่านมา ข้อจำกัดและอุปสรรคที่พบในการแก้ไขปัญหาขยะ แม้ว่าจะมีกิจกรรมคืนฝั่งสวยไร้ขยะจะช่วยลดปริมาณขยะในพื้นที่ได้ชั่วคราว แต่ในปัจจุบันปัญหาขยะยังคงมีอยู่ และบางครั้งปริมาณขยะอาจเพิ่มขึ้นด้วยอีกด้วย ซึ่งเกิดจากหลายปัจจัยที่เป็นอุปสรรคต่อการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเกิดจากอุปสรรคดังนี้ 1. พฤติกรรมของประชาชน ขาดจิตสำนึกในการรักษาความสะอาด แม้ว่าจะมีการรณรงค์เรื่องขยะ การทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทาง แม้ว่าจะมีถังขยะในพื้นที่ 2. ขยะจากทะเลและแหล่งอื่นๆ ขยะที่ถูกพัดมาจากกระแสน้ำ แม้ว่าชุมชนจะช่วยกันเก็บขยะในพื้นที่ของตนเอง แต่กระแสน้ำทะเลพัดพาขยะจากแหล่งอื่นมาเพิ่ม ทำให้ลำคลองกลับมาสกปรกได้เร็ว ขยะจากเรือประมงและกิจกรรมทางทะเล ขยะจากเรือประมง เช่น อวน เชือก และขยะพลาสติกอื่นๆ มักถูกทิ้งลงทะเลโดยตรงหรือหลุดลอดมากับกระแสน้ำ น้ำท่วมและฝนตกพัดขยะจากชุมชนลงสู่ทะเลในช่วงฤดูฝน ขยะจากแผ่นดินมักถูกพัดลงทะเลผ่านแม่น้ำลำคลอง ทำให้ปริมาณขยะในทะเลเพิ่มขึ้น
ขาดระบบการจัดการที่มีประสิทธิภาพ การเก็บขยะไม่เพียงพอและต่อเนื่อง การจัดกิจกรรมเก็บขยะเป็นเพียงชั่วคราวช่วยได้เพียงชั่วคราว ขาดการคัดแยกขยะที่ดี ประชาชนส่วนใหญ่ยังขาดความรู้เรื่องการคัดแยกขยะทำให้ขยะรีไซเคิลและขยะอินทรีย์ถูกทิ้งรวมกันทำให้ยากต่อการจัดการ 4. การขาดความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ขาดงบประมาณและทรัพยากร การจัดการขยะต้องใช้ทรัพยากรทั้งแรงงาน อุปกรณ์ และงบประมาณ การบังคับใช้กฎหมายยังไม่เข้มงวด แม้จะมีกฎหมายเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมและการทิ้งขยะผิดที่แต่ยังขาดการบังคับใช้ที่จริงจัง 5. ผลกระทบการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลและสภาพอากาศช่วงมรสุมและคลื่นลมแรงในช่วงมรสุมขยะจำนวนมากจากทะเลถูกพัดขึ้นชายฝั่งทำให้ชายหาดเต็มไปด้วยขยะอย่างรวดเร็ว แม้จะมีการเก็บขยะอย่างสม่ำเสมอ ลมพัดขยะลงทะเลแม้ว่าจะมีการเก็บขยะจากชายหาดแต่ลมแรงอาจพัดขยะกลับลงทะเลทำให้การทำความสะอาดไม่ได้เต็มที่ มีปัญหาการขาดแรงงานและอาสาสมัครในการจัดการเก็บขยะ แม้ว่าจะมีการจัดกิจกรรมเก็บขยะแต่จำนวนอาสาสมัครที่เข้าร่วมมักไม่เพียงพอเมื่อเทียบกับปริมาณขยะที่ต้องจัดการ บางครั้งกิจกรรมอาสาสมัครมีเพียงช่วงเวลาสั้นๆ แต่ปัญหาขยะเกิดขึ้นตลอดเวลา มาตรการจูงใจในการลดขยะและรีไซเคิล ประชาชนและภาคธุรกิจบางส่วนยังไม่เห็นแรงจูงใจในการลดขยะ เช่น ไม่มีระบบส่งเสริมรีไซเคิลเข้าถึงง่าย หรือไม่มีรางวัลสำหรับผู้ที่ช่วยลดขยะ ขาดนโยบายที่ชัดเจนเกี่ยวกับการลดขยะจากต้นทาง เช่น ระบบ
จำค่าภาชนะพลาสติก หรือการใช้สิทธิพิเศษแก่ร้านค้าที่ใช้บรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ขาดการสนับสนุนให้เกิดตลาดสำหรับขยะรีไซเคิล ทำให้ประชาชนไม่เห็นประโยชน์ในการคัดแยกขยะ
5. ข้อเสนอแนะหรือแนวทางการแก้ไขปัญหาที่เหมาะสม เสนอแนะด้วยการประยุกต์แนวคิด Governance ในการแก้ไขปัญหาแนวคิด Governance หรือธรรมาภิบาล เป็นแนวทางการบริหารจัดการที่เน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โปร่งใส ตรวจสอบได้ และมุ่งสร้างความยั่งยืน ดังนั้นการแก้ไขปัญหาน้ำเน่าเสียในตำบลตะกาดเง้า อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี สามารถดำเนินการตามหลัก Governance ได้ดังนี้ 1. การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ชุมชนจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นของชาวบ้านเกี่ยวกับปัญหาน้ำเน่าเสีย และเปิดโอกาสให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา เช่น กำหนดกฎระเบียบภายในชุมชนเกี่ยวกับการทิ้งขยะลงลำคลอง ต่อไปภาครัฐ หน่วยงานท้องถิ่น เช่น อบต.หรือเทศบาล ร่วมมือกับภาคประชาชนและภาคเอกชนเพื่อดำเนินโครงการลดขยะและบำบัดน้ำเสีย ต่อไปภาคเอกชน ส่งเสริมให้ธุรกิจในพื้นที่ เช่น ร้านค้า ตลาดสด หรือโรงงานลดการปล่อยน้ำเสีย และสนับสนุนเทคโนโลยีบำบัดน้ำเสีย 2. ความโปร่งใสและความรับผิดชอบ เผยแพร่ข้อมูลปัญหาน้ำเสียอย่างเปิดเผยผ่านช่องทางสื่อสารของชุมชน เช่น ป้ายประกาศ กลุ่มไลน์ หรือ Facebook ของชุมชน กำหนดมาตรการตรวจสอบ เช่น ให้ตัวแทนชุมชนตรวจสอบคุณภาพของน้ำเป็นระยะ และรายงานต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง เช่น ออกข้อบัญญัติท้องถิ่นเพื่อว่าการทิ้งขยะและน้ำเสีย และกำหนดบทลงโทษที่ชัดเจน 3. หลักนิติธรรม ส่งเสริมให้ชุมชนตระหนักถึงกฎหมายที่เกี่ยวข้อง เช่น พระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาสุขภาพสิ่งแวดล้อม พ.ศ. 2535 ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น กรมควบคุมมลพิษ หรือสำนักงานสิ่งแวดล้อมจังหวัด เพื่อช่วยกำกับดูแลและบังคับใช้กฎหมาย 4. ประสิทธิภาพและประสิทธิผล ส่งเสริมระบบบำบัดน้ำเสียระดับครัวเรือน เช่น การใช้ถังดักไขมัน การบำบัดน้ำเสียก่อนปล่อยลงสู่ลำคลอง เพื่อเพิ่มจำนวนถังขยะและจุดรับขยะเพื่อลดการทิ้งขยะลงลำคลอง ใช้เทคโนโลยีบำบัดน้ำเสีย เช่น การใช้พืชน้ำช่วยกรองมลพิษ หรือระบบบำบัดน้ำเสียแบบชีวภาพ 5. ความยั่งยืน จัดกิจกรรมรณรงค์ต่อเนื่อง เช่น คลองสวยน้ำใส หรือบ้านใครบ้านมันต้องช่วยกันดูแล บูรณาการแนวคิด เช่น เศรษฐกิจหมุนเวียน โดยส่งเสริมการรีไซเคิลขยะในชุมชน ให้ความรู้แก่เด็กและเยาวชนเกี่ยวกับการรักษาสิ่งแวดล้อมเพื่อปลูกฝังพฤติกรรมที่ยั่งยืน 6. ความเสมอภาคและความเท่าเทียม ให้ความรู้เกี่ยวกับการกำจัดขยะและน้ำเสียแก่ทุกคน หรือกลุ่มในชุมชน โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุและผู้ด้อยโอกาส สนับสนุนอาชีพที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เช่น การทำปุ๋ยหมักจากขยะอินทรีย์ หรือการใช้วัสดุทดแทนพลาสติก ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ